ทักทายสบายดีก่าไหมพี่น้องที 14, 15, ่สีพิามเด็กครับชมที่บุคคลพัลุยกับบรรยากาศในตอนเชา้าก้นเลยวันนี้ก็เอาไปหาอยู่หาก,กาหากินวันนี้กกบศบุคอนก็ได้เอาก็ยังอยู่ป่าคือเก่าอยู่ไปลุ้นไปติดตามชมกันเลยวิสิมาลีมานะที่บุคคลกับผมเลยทุกคนเลย มาขับทางให้ใหม่ดีนะจะยืนเลยผู้หย,ย,ยบหยบพลันเ<ม>สียดายแต่มันล่มไป่น้วเลยล่มแห้งก็ละล่มอุกอยู่มันไม่ล่มเลยได้เลิกงเลยทุกคนเลยว่ามันล่มแล้วสวยแน่แล้วจะได้หาลเลาะมือเลยพุกคนเลย

À, à, <laughs> nhưng mà hà mù cho bó lốt, mù đây là cả hà con đi chơi thằng na xưa, đây, này nhớ nói cho bó luôn đấy phê này này hao này như thế hơn phó tôi chèo này chuẩn năm này <laughs> oh, lạp mất rồi มากินข้าวก่อนพี่น้องเลยนี่่ะันกินกักินทั้งยืนทัน่ี่มาไล่คุกไฟฟ้าใช่นเรี่บน่งวน้นมอ่เยมา้มาเดินพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อกินนะคับบ้างบ้าชอนบอ

มันท่าดีตาเนี้ยมันอาเอาไปดีนละลักลเน้อตาดมากจร่ยจะไม่เดียวเพราะเราเขาโคตรข้าหหาเป็สามิไม่สิบ่อมไปแล้วผลไปอาคารแล้วก็นอนมองเลยทำประตีบอกตืเออใครนี่มรถคกนึ้อเจอว่าเขนอนเ่ยเาบอกเนื้อตีเย็นเขาทำประตีเลยยี่เขาตื่น ข้าวข้าวขนำยากะพักผ่อนจะก่อนไป้องเลยจังนล้วกาจได้ออกไปหาแรงแต่มข้าไก่อนถ่ายสบายตแรกๆไปเ้ยพักผ่อนยากลุยต่อมาในพัก่อก็เลยตื่นมาเชอรรีห้าโมงแล้วตัวนี้ตุกมาเชิเห็นเพื่อจะก่นเพไปเมดื่นชดแจ้งเมื่อคืนนี่ก็เลยมันาจได้ไปหาลดแรงเสียก่อน ตอนนี้ก็มาหอที่พักล้วพี่น้องเยจ็บแอาืโอ้บังบริลดชาๆนี่บังเลอดหมู้ไปอไปหันยิงหูเล็นี่เขาาลายหมูไปลายหมูขขาได้หมูบังเลิชอบกว่าคบในผ่านกองไมกะใช่อินข้นองนี่โอ้นีอถึงเม็ดเลยโอ้คบในผ่านกองบ่เืองมันครบเลยครบมนุมาครบนะอืมโอ้ต่ยานเหรอมันจะไปะไปอ้อนข่าจริงนะบองเังเดเข้าไปชื่อ รถเต็มแข็งมูชมูกันางเพาก็จะว่ามีเอามอนี่อ่อพายกูุมีชูงยะไอ้ตัวเลาอลายช่มีือว่าพ้ายแล้วจะถูออกมาเลยผ้านมานำเขากูว่ยนะอืมนะเลยเอามาใิ้งเขาก็ได้ที่งานเขาก็ได้ลำเขาอยู่ได้ไม่ใช่ด้ช่ทิ้งงานได้หมูละมูชอนไปกินอยู่ได้ โอ้มาเชียงไล่หามมาละเีไล like mm ่มาพี่เดลมาแลเชียไล่มาแลวเนาะเขาเนาะพี่ดลมาแลกเชียไล่เลยหามมาโลยังวมูเป็นตัวเซนได้ก็เดียวว่ายิ่งมากิคนกินนี่เลยนี่นี่นนมันนี่ในานชาได้ใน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 โ้กคกโ้แล้วนี่นะโค้กโค้กโค้กพักแล้วนี่แล้ว

ยังผ่านต้นทันมาอยู่ก็ผ่านพัดยังช่องคตอยู่ทำงานกเนีเพืาอนะปุกทีะเล้วยเพชรเพื่อช่องคนนี้เฮนกัะเปี๊และใน่ันพัดเลยมานอ่าอมูนกมีเย่ยขาด้วยนกนี่นกควาเดินได นกควานกควาล่ะนะนกควาาเนกควากาเออเดี๋เขาเนงบอนกควานกควาเฉลิงมูนกควาพวะน่นกควาเฉลิงมูนกควาเพื่อขอน่ะกได้ก่อนองว่ากมันเนี่ยลูกตงจังวดงานกัปิงวปิงเห็ดอันนั้นทุกนเลยปิงเห็ดรับเลิศกินสีมือไปเชียงไล่เพื่้อะไรวนี้มันอมาแล้วตรงเขามันเห็ดที่กินอ่าง่ายนะ อยพักเลยน้องเจียบเจียบได้เชิงไรเด้อเีบเยเียบเียบเลยเรอฝาดตนเป็นกมาอรไนอยเ้ยเด้อตนเชื่อหมูนะบ่ติดจักเรถไทบ่ติดมือบ่มดเลยไปอามูเลย ้แต่โผ่ได้ยิ่งขึ้นน่าจะฮัดนู้นเป็นน้ำเลียวมดนกควาก็เห็นนักพกอยมียิ่งเขาโผล่มานกควาดึงนกนูนมียิ่งเลยนกโผล่มเลยคือมียิ่งห้อยมาโลดเวมานกยิงลไปจนเขาซีมาอกินข้าวกินน้ำยากันที่ได้ผ้าเดไปวกานนี่พวงนี้ทุกคนเลยเสียเชียววันัน้นไปเฮ่อในผ้นกองเพื่อนเง พ่อตทงิหมีแล้วเนาะเออมีครบชุดไม่้อไมไปน่ลายโยนน้อยอ่ะ่เยนะไม่ได้เตรง้เปยิไ่ได้มีสาว่อพี่พ่อขาอีกหี่อเกือบนึงเลยแต่วนี้น้อยนิดนะายนกวา้จะชิบได้เพื่อไปแต่ชบรนี่หปาไม่ใช่ต้นนึงนะเพื่อไปแต่เช่ก็รเรา เมื่อตอนนี้เเชิญรับเล้นะเฮ้าฮันยัดไปเพิมเดียวตุกโพนะหมูนะยัดตุกโพน่ะโอ้ปิงชุกโพตอันนี้หมูทึกนะทุกคนชิมบางสักก่อนเป็แเชบเลยนี่นะปิ้งหมูป้าบักสามโซ่แล้วนี่นะทำอทิอไงจาดละแทบเลยถือในจำแจวเมือนันเลย้ นีมาทุกคนกินข้าวดำเดียววันนี้ของยูก็กินพร้อมแล้วได้ทังทีมงานเขาเห็ดลับเลยบะเชียงไเป็นเห็ดนี่กินแปบพโหดเลยวันนี้นะตลว้วา็าสีลมีโคจิโร่เลยมาเหรอไอ้ไม่เอยเอาสอหม่ก็ด ถ่งขวาดเดินไปด้านล่างไปติจะบ้ากบบ้านไม่ได้ตกนะนบทา่นี่เลยถึงลืไปนั่นม่ติงเดี๋โทษพี่น้องมั้นี่รับเลื่ได้ของดีมั้นี่แ้ลงทางนู้นางนี้เราเป็นยใด้เาเขาแรงพอแกงหุ้งมั้เออเราดุนะ่เ้เอาไป กินก็เข้าพอดีวะฮะจากกินข้าวกินดับยากับชุมห้ากับปูพยานเลยเพี่น้องไอ้ตั้งวงไมมได้ปะดิได้เนี่ยผัดทองฉันย่าเพื่อกับในผานกองไว้นะกันได้แล้วห้ามอ่องบอกกันได้แล้วห้ามอ่องผันกองกันได้กันจันกองได้มูชามช่อละห้ามอ่องมั่นโอ้จันกองกัเแถวผ่ดทองอ่องช่อวอดโลด Chân nha này hắc xa, chân nha quay đây chụp chớ chả nộng Ồ, đúng đấy, nhựa hàm, lốt khay chồng Ơi, phía na cái nhựa hàm đâu, phía na cái này Đúng không, nhựa hàm mù, hàm mù nát quá, Hàm hết lời hàm phí ngân ăn bởi Ết chôm này đó, Ết chôm này, Ết mâm này Ết xốp này, Ết mà là Ết mắm này Ồ, tìm lời nhựa chấm มาผ่านกองเลยเห็ดวนาะตอนนี้หมน่งนัมเออตีมันละกไงทุกคนเฮ่เป็นันค ah, ่ันแลเจยมเลยตะวันตะวันมเลยถกใหญ่เทปบช่ปะเทปกไลแหน่ลาไลยี่กินยังแหน่วันนี้เลยตะหมูหมูะบนีทุกคนตัวนี้นะขนาดแบ่งเขาเฮ็ดซี่พูดได้นะ ็ยังได้บ่ได้หลายนึงศีลนะชอบไปลุงอือขนาดเฮ็ดจังนี้ก็ยังได้บ่ได้หลายนึง4คน4คนก็มาแยกให้ทีมงานเฮาจักคนนี่ก็บุงหูนึงทีมงานเฮายงน้อยอยู่ว่ามาเาพันของกกจักคนเขาชุมเฮาด้ซะเฮาชุมเฮาไดีคนเขานะางบ้านใดล่ะพี่น้องเอ้ยชุมเฮาอยู่ทฟีเาไว้ก็เฮ็ดด đây trong vườn cháu. Nên là cái khoan trái phú sơn nhau. Mất lại. nhưng hả ná, đây nấm, phốt tong hâm, chỉ có mi hâm cả, đây chế lại nhưng cái này. Sừng lại các ba, đây chế chỉ cho. <laughs> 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 nói thì mọi người, chơi đế nói mình chơi thôi nhảy. Chơi lại bây nay hát jazz đây. <laughs> ล้างก็เห็นก็ล้างแล้วเนาะเนาไ่ได้โอ้ยเพิ้ลเนาะเปิ้นเพิ่มมาหนึ่งห้าลึกก็ดก็ะดเนเนยาไปทำยากไโคนี่แดนโคแล้วโอ้โค่นางพค่นี้เพิ่มเปดูดังดีก็ได เดี๋ยอาจะมาเฮาละนี่ฮะครบประตูตรงนึงปุ้ย

ทานไม่เคอชมมันมันนี่ช่มันมันไว้เชื่อีทอเอาไปเลยทอดมันมันนี่เออมันมันปาอกมาดังะทอดน้มันปลาีทอปลามันเอ็ดแงเลย่อยซื้อขาดเสื้อผืนนั้นแล้วทิก็ทิ้แมันลน่ะแหงรลดน้ำมันมันีก่อนดูมันปะมาเอ้มบอกว่าตนนะต้น้ม

เล็ดหฮ่เล็ดทตกปีเลยใช่ตกปีทำองันเลยได้ผิดห้าห้าเจ้าประเทศชปบะล่ะเด็กน้งเข้าวิเป็นมืดแล้วเลยโอ้ขันมันเห่าแล้วนี่กินมดแล้วเลยเอาตัวเามาในเห็ดมั่มไปหนเอยชิ้นแดงเอาเลยชิ้นแดงเนาะหน่อยหน่อยด้เห็ดมันมเล่ อยู่ยู่เลยวะอยี่แขกเลยน้องตั้มมันอตั้มันก็เชื่อมันาอยู่องอน่าัมันเยอะกนอ่อแล้วยมันดขาเดอแล้มันเลชือชีมันดีนชิกมันยู่ใ้ชมอามัได้เมันเอาจตะชนวยาหนาวนาะนแคเจอตู้เย็นก็ชินะเด็กเดินยิดอยู่นีเวลา ชวปิดนั่น้น่อนพนเยวนตี้ยังอมหนานั่เงนันหนนยัดอีน้อยก็ตายเห็ดม่เลิชมสะดวกีินอหนเมื่อไม่นอมหลังมูได้ละก้ัไม่ได้เนมที่หมนจากที่หาืมามากีนกินแล้วโคได้ ตาบันไมุน้าใตาบันมุนได้ตาบันน้อได้ช่นรภาตับมันเภาคปเตาบนเฮ็ดไปจดนะยูถือชื่อบอกยูชื่ออยู่อะโชวมันดีเนี่เนี่ยจานดีเงนลเ้นจานเ็นี้นะเอออนไปหามัดเกือบลุดินตื่นนอนมาพังกินนอนบ่ มีนดโยโย่ัดมูไปไปก่อนละมัดไวเกือบ่นูทางนี่ยนะหอนมาแล้วเกือบกระถอมัดเอาตาลายบ่มนเอนลีางกางเขก็เห็ดก็เกือบเพก็คือเห็นกางนึงสีทองกางหนึ่งเกือบชบเกือบีกือบ เราก็พูดเลยว่าฟัดทีก็ชกไนะฟัดนะเธอมัดไฟเห็นขีไปยีมเยีลงางนั้นหุ่นช่าห้นอไดงมานี้ปูดอยู่ขึ้นเอาฟ้าชงยมันน้องนาะทางๆกัเขรารก็ได้ี้มัในเนาะ

หนี่ก็ือคยได้กินเยอะแต่ว่านี่ไกห่ห่่าอนี่เฉอะต้ไ่โรตนตีนอมเ้มันดูติดเตอร์ฮน่้ยามนี่นะ่พางราเรอกมันบุคคลว่าเอ้หลายใช่บ่มมัมนะหมแล้วกลงยูอน้นเม็ดมั้บอมัมเนี่ยมันลได้ก็ได้ั่องกกัวกระุกันี่ีพ่อคอาล มันก yeah, yeah. yeah. right. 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 ็ะปุกเลยว่ะใช่เลยูดเลยก่นมันจะน้อยได้มาจากด้านนี่นะเฮ้ยยำหน้ำกินน้ำได้กินน้ำกินน้ำกินจะที่จะทานญาติกินกินน้ำก่อนเรื่องกินน้ำล่ะไม่โมโหทิมแล้วจั๊กอยู่มาหนึ่งันนะน้ำเตงได้อยู่มาหนึ่งเลยสมน้ำนี้ก็เนก้อน้ำไม่ได้เลยรับจ้าเลย เชียงไล่เ <Solomon> <sa ill>: <verw 000> ิ่งไม่เชียงไล่ได้ไหมฉันไม่นันอันนี้นะมั่นมันนันมาแม่เชียงไล่มานนังกลางกลางมันมันนันนั่นนะไม่ไม่มั่นมาขึ้นดาบมั่นไม่น้อยยิ่งนะได้เหรอได้แล้วกะเคยโคตรม่มาก็ไม่จะมั่นเห็ดได้เห็ดชมเห็ดมามิจะมั่นเลยเอยมากระพุนเห็ดกระพุนเยอะแยาเนาะ เออเดไปมามเห้มยเนาะชมเ็ดมาหเห็ดไปแต่พูดจะไปพูดจะเฮ็ดเดี๋ยวเกนอัีเลยอ่ากันวันเห็ด้มเห็ดมัมอันนั้นนะเห็ดมันพวดนัวสิ่งไรอยู่ในใอ่าสิเชอเกินรถเป็นเลมาเชื่อเรอยู่เลยอยู่ยาดีกว่าออ ตาอมูกาดันี่น uh, ี่ก <oh> ็เลือกติดเลยเพอ่เฮ้ยคันเกือวิพอลมิสนาพีเอ้ยมันเชื่อมคิดอีบ่ชงไชื่อก็หลเชื่อมคิดอีบุคทนี้อยู่อเยเนามี้อยพนนเนเข็มนียวแ่มีเข็มมันเท่างกระปุ

หมุนเทวรสหมุน้ท่าโอ้ธรรมดาที่สเนกันแดงขึ้นมาชมเน้อยตอเจ็บเลยเออเหมอนดูเื่อนัเลยยกตัวนกไผ่นะม่เคยฟ้าขอมีครูบาในมันปก็ไม่เอาเลงเลมาช้อนใหชมนี่ก็ได้ยังมีท่านแล้วอยู่น้องเอ้ย เชียงไล่เพิ่นก็ไปน้ำเอามาเพิ่นแล้วมาเพิ่นก็ไปไล่มูลแล้วกับมีมาเลยตัวน,นี้กับชีเว็ดม้งอะไรยังมีมาอยู่มากับเจ้าบ่ญลงอยู่ปลาจะพัดมัาจากมานะ <c oughs> ไล่มูเด้อจัาห่อแล้วชาวชาเอ็ดอลมลมไวปนีะได้จ <c oughs> ัาห่อแล้วเอ็ดมันมันไว้นะมีนับมีนับในหลานอ่าตนนั้นเอ็ดที่เได้ไปเจ็ดสิบห่อละห่อก็ใหญ่มากเพราะว่าเฮาเอ็ดมันก็ไเฮ็ดชมมาเลยพี่น้องเอ้ย ชิ้นดีนะมนนี้ยาจะชิ้นแห้งว่ะอืชิ้นแห้งนี่พี่น้องเอามื่ออื่นพี่น้องมาต้นพี่น้องมื่ออื่นยังเอาพี่น้องชิ้นนะวันนี้เอชมเจ้ก่อนนะเดี๋ยวเลยกะพูละพี่น้องเลยมื่อเช้าพูละพัพอเดี๋ยวไม่บุก่อนกะสิได้ห่ออันนี้ช้อยชาชาไอ้เจ้ก่อนเพราะว่าทีมงานกะพักพอนแน่ชนชนหนึ่งกะเลยอยู่ชี้ขนพอเดี๋ยวโคน่นเดียวนี่คนมีมานอยู่นี่ละข้นเ่ามีมานเนีพอเดี๋ยวโคชิ้น เขาผูเขมามมนเขานอนไหมละ่ะ <Swed> ตอนนี้กับสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเอาสำหรับกินี้กับ,บไปเพียงเท่านี้ก่อนก่ะขอบคุใจร้ายที่เข้ามาติดตามเลยครับสม้มพบกันใหม่บื้เช้า